ช่างของเราก็มาแล้วนะคะ จะมาไขประตูให้ป้าเพชรซี่นะคะ ช่างก็กลัวโซดาค่ะ เพราะว่าเขาบอกเขาเคยโดนหมากัดค่ะไปช่างช่างช่างพงขึ้นไปข้างบนเลยค่ะโซดาอยู่ข้างนอกกับลูกคุณพี่เขากลัว นี่ค่ะขับมาจากเมืองเลยนะคะ เนี่ยมาหาเราเลยค่ะ
ไปอยู่พี่
โอเคเออขึ้นไปเลยค่ะช่าง ขึ้นไปเลย ไกลค่ะ
ห้องไหน
เนี่ยค่ะ ห้องขวามือเลยค่ะ นั่นแหละนะคะมันเปิดไม่ได้ค่ะ นั่นแหละค่ะช่าง นี่ค่ะ
มันเลยสั่งมีมาสี่กิโล
โอ้
มันมาเลยจากม่วงมาพี่
จ้ะ เออแมนเลยบ่แมนสิเอาบ่แมนเลยสั่งมิง
เดี๋ยวมันมาเลยจาก
เลยเลยม่วง
นี่นะครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
เปิดจากด้านล่าง มันหลายแบบอยู่
ค่อยๆเหตุไปจะช่าง ขอให้ไขได้ คือตอนนี้นะคะ คือเราก็ต้อง เนี่ยค่ะกระโปรงกระเป๋าป้าเพชรซี่ก็ต้อง เอาไว้ตรงนั้นก่อนเพราะว่าเข้าห้องไม่ได้จริงๆค่ะ อุ้ย
Oh, it's open.
อุ้ย ได้แล้วนะคะ เออได้แล้วอุ้ยแป๊บเดียวเองคนทำเป็นค่ะ โอ้ยนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกุญแจเรานะคะ โอ้ นี่ค่ะ กุญแจของป้าเพชรซี่ เอ้า อยู่ไหนอะ เอ้าฉันเอาไว้ไหนแล้วกุญแจ ไปวางไว้ตรงไหนอีกอะ อุ้ยค่ะเห็นไหม ช่างค่ะเขาทำเป็นเขาแป๊บเดียวค่ะ แต่ปัญหาคือเข้ามาไกลค่ะ เข้ามาไกลมาก เอ้ากุญแจอยู่ไหนหนอ เดี๋ยวป้าเพชรซี่ไปคุยกับช่างก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ แต่เราเปิดไม่เป็นค่ะ ต้องขอบคุณช่างมากเลยนะคะ ก็ส่งช่างแล้วนะคะโซดาก็อย่าไปทำให้พี่ช่างเขากลัวนะลูกก็เคยโดนกัดนะ เดี๋ยวพี่ช่างหลงเตะเอานะ <laughs> เออโซดาบอกหนูหนูเกลือนะหนูไม่กัดหรอก
กุญแจบ้านกุญแจตู้เซฟรถยนต์ก็ทำนะพี่
ได้ค่ะช่างพงเดี๋ยวเมมเมมเมมเบอร์ช่างไว้ รู้ที่แล้วเนาะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ ก็นะคะเขาเป็นช่างกุญแจค่ะ รับทำกุญแจที่ที่อำเภอเมืองเอออำเภอเมืองอุบลค่ะเขาขับรถมานะไกลมากเลยนะคะเขาคิดว่าเอาเลยตรงหมู่บ้านนี่อะไรแบบไปหลงที่นะคะ ก็เสียเวลาช่างเขาแต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะคะ เออเข้าห้องได้ละ แป๊บเดียวช่างเขาเป็นช่างเขาเขามีเครื่องมือ ใช่น้องดาเขามีวิธีของเขาโอเคนะคะ ก็มาฝากแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือแป๊บเดียวจริงๆค่ะ แป๊บเดียว หนูจะขึ้นมาเหรอลูก คิดถึงพ่อเหรอ เอออยากขึ้นเหรอลูก อยากขึ้นเหรอ อ่ะ เข้ามา อืม คิดถึงพ่อ ไป ขึ้นไปหาพ่อนะ ไป นางก็จะขึ้นค่ะ ขานางก็ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าให้ยาไว้ก่อน จะไปที่อ่า ไปเที่ยวกันนะคะ แต่ก็ยังเดินกระเพกกระเพกนิดๆค่ะ